เอเฟซัสบทที่6ข้อ13ฉะนั้นจงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อท่านจะยืนหยัดและรับมือได้เมื่อถึงวันอันชั่วร้ายและหลังจากท่านได้ผ่านทุกอย่างแล้วท่านก็ยังยืนหยัดอยู่ได้พระเจ้าไม่ได้ทรงสัญญากับเราว่าเราจะไม่มีวันพบเจอกับปัญหาในพระคัมภีร์พระเยซูตรัสกับเหล่าสาวกว่าพวกเขาจะเจอกับความทุกข์ยากลำบากในชีวิตนี้สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นกับเราด้วยเช่นกันแต่พระเจ้าทรงประทานยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าเพื่อปกป้องเราหมวกเหล็กแห่งความรอดเสื้อเกราะแห่งความชอบธรรมเข็มขัดแห่งความจริงรองเท้าที่ทำให้เกิดการพร้อมในการประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขโล่แห่งความเชื่อพระเจ้าทรงประทานทุกๆสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราในการมีชัยชนะเมื่อความทุกข์ยากลำบากเข้ามาสิ่งที่เราไม่เข้าใจพระเจ้าทรงใช้สิ่งเหล่านั้นเพื่อพัฒนาลักษณะของเราเราถูกเนรมิตสร้างขึ้นมาเพื่อประจันหน้ากับความกลัวอย่างมีชัยและดำเนินชีวิตในสันติสุขของพระองค์ถ้าเรายืนหยัดในความเชื่อยอมให้พระเจ้าทรงต่อสู้สงครามแทนเราไม่ว่าสิ่งต่างๆจะย่ำแย่เพียงใดก็ตามชีวิตของเราจะออกมาดียิ่งกว่าเดิมอย่างแน่นอนเราทั้งหลายอาจจะกำลังเผชิญกับการต่อสู้สงครามในชีวิตต่อสู้กับความกลัวกับความไม่แน่นอนกับความสงสัยให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าทรงเปิดตาเราให้เห็นสิ่งที่เป็นมุมมองแบบพระเจ้าไม่ว่าเรากำลังจะเผชิญสิ่งใดๆอยู่ไม่ว่าสิ่งใดที่กำลังต่อต้านเราอยู่ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เราควรจะกังวลใจพระเจ้าองค์ผู้สูงสุดกำลังต่อสู้แทนเราเราสามารถที่จะสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าและดำเนินชีวิตที่ปราศจากความกลัวได้ศัตรูอาจจะเข้ามาแต่มันไม่มีฤทธิ์อำนาจเหนือเราเพราะศัตรูได้ถูกทำให้พ่ายแพ้ไปเรียบร้อยแล้วโดยองค์พระเยซูคริสต์ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ประทานยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระองค์ให้ลูกเพื่อลูกจะสามารถยืนหยัดรับมือได้ในวันอันชั่วร้ายขอบพระคุณพระองค์สำหรับการช่วยกู้ของพระองค์ที่ลูกสามารถยืนหยัดได้และไม่ถูกครอบงำด้วยความกลัวลูกเชื่อว่าลูกจะอาศัยอยู่ในสันติสุขพระองค์จะทรงประทานทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับลูกเพื่อมีชัยชนะในนามพระเยซูเอเมน